พุดดิ้งคาราเมลกล้วยน้ำว้า อร่อยนุ่มชุ่มฉ่ำทำแบบง่ายๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะตั้งกระทะไฟอ่อน เอาน้ำตาลทรายใส่ลงไป และจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ผ่านมาสักพักน้ำตาลเขาจะค่อยๆละลาย กวางจะใช้วิธีเอียงกระทะให้น้ำตาลละลาย จะไม่ใช้ไม้พายคนนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วจะปล่อยไว้ให้สีเข้มสักหน่อย แต่อย่าให้เข้มมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ ได้แล้วเอามาเทใส่ถาดที่ทนความร้อนเลย ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความเร็วหน่อยนะคะ กลิ้งๆให้ทั่วถาด พอน้ำตาลเขาจะเซ็ตตัวไวมากค่ะ ของกวางได้ประมาณนี้ และจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นๆไว้ ของกวางได้ประมาณนี้ค่ะ และเอาวางเรียงบนคาราเมลเลย ได้แล้วจะเอาพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อมาจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกหั่นใส่โถปั่นไว้ หรือจะใช้เป็นกล้วยหอมก็ได้เลยนะคะ น้ำหนักแบบปอกเปลือกแล้วจะอยู่ที่ 250 กรัม และเอาขนมปังแผ่นมาฉีกใส่ลงไป ของกวางจะใส่ 2 แผ่นค่ะ ได้แล้วจะตอกไข่ไก่ใส่ลงไป ทั้งหมดของกวางจะใช้ 3 ฟองนะคะ จากนั้นจะใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยนมสดรสจืด และจะปั่นให้ละเอียดเข้ากันเลย พอได้ละเอียดดีแล้วเอามาเทใส่ถาดที่เราเตรียมไว้ และกวางจะใช้เป็นแผ่นฟอยล์ปิดคลุมไว้อีกทีนึงนะคะ ได้แล้วจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟกลางนึ่งที่ 1 ชั่วโมงค่ะ ครบเวลาก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาลงจากเตาและเอาแผ่นฟอยล์ออกทิ้งได้เลยค่ะ ขนมอุ่นเย็นแล้วจะใช้มีดแซะขอบๆสักหน่อย และใช้จานมาวางคว่ำคลุมถาด จับจานพลิกกลับด้าน เอาถาดออกจะได้แบบนี้เลยค่ะ ฉ่ำๆเลยนะคะ ตัดขนาดตามที่ต้องการได้เลย น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออิโมจิรูปพุดดิ้งคนละ1อันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ